แล้วเนี่ยความสวยเนี่ยเขาแบบโอ้โหสูสีแบบอูดอาร์ตอูดอาร์ตกันเลยทีเดียว
คือแต่ละคนเนี่ยมีความสวยมาประชันกันอยู่แล้วแหละแต่
ท่านี้คือท่าอะไรเดี๋ยวก่อนท่าคือทำนี่คือท่านี้คือท่าอะไรค่ะโอเค
อะไรนะ มันเป็นการรวบรวบ
รวบทุกสิ่งนะคะคือสวยครบสูตรนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความสวยทัศนคติมุมมองเป็นคนจิตใจอารีรักเด็กหรือไม่เกี่ยวปะ
เออ ใช่แล้ว ครับ อืม อันนั้นน่าจะเป็นนางสาวไทย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมแต่น้องๆเขาน่ารักมากเลยนะคะก็อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แล้วก็แรงใจกันด้วยนะคะอ่ะที่สุด
รักเด็ก ครับ อืม
โอเคค่ะ
เราจะอยู่หน้าลำโพงไหมนะจ๊ะคนสวย
ตรงนี้ได้ค่ะคุณขาตรงนี้ค่ะโอเคนะคะจะให้สาวๆนะคะได้โพสท่า
อ่ะครับ
ดึงดูดใจทั้งคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่มาร่วมในงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เอาความมั่นใจเข้าว่าเลยแล้วกันนะฮะ
เราจะไม่เรียงนะคะแต่นี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ทั้งหมดสิบท่านนะคะให้ก้าวออกมาด้านหน้าค่ะนะคะตรงด้านนี้นะที่ว่างอยู่นะคะ
ครับ ครับผม ใช่แล้วฮะ
ขอประกาศหมายเลข
ประกาศรายชื่อไหนก็คือก้าวมาด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ
ด้านหน้าเลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะหมายเลขแรกค่ะหมายเลขแปดนางสาวชโยธรพงษ์ชีวกุลน้องน้ำฝนค่ะ
โอเคครับ ก้าวออกมาด้านหน้าเลยนะครับและหมายเลขต่อไปครับหมายเลขเก้าครับนางสาวอัญชิยชิสถานะครับเพชราเวชน้องปุ๊กปิ๊กครับ
ใช่แล้วค่ะตรงใจไหมตรงใจไหม ต่อด้วยค่ะน้องหมายเลขสิบค่ะนางสาวชนิตาจันเนตรน้องนกยูงค่ะ
และตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ดครับน้องเจนนี่ครับนางสาวเจนจิราวดีธรรมาเก้งครับ
นะ ตรงใจอยู่แล้วนะคะต่อด้วยค่ะน้องน้องนะคะหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวทิติพรชุติอมรระวงศ์นะคะน้องขวัญค่ะ
โอเคครับตามมาด้วยหมายเลขสิบแปดครับน้องเบียร์ครับนางสาวชนิดาตาปัญโยนะครับ
และสาวที่มั่นใจที่สุดนะคะกับการออกมาคนแรกน้องเบอร์หนึ่งน้องเอิร์ธค่ะนางสาวสุทธิดาพรีบัติค่ะ
น้องเอิญนะครับเบอร์หนึ่ง
น้องเอิญโอเคค่ะ
อ่านะฮะและหมายเลขต่อมาครับหมายเลขหกครับนางสาวยานัทชราครับหวังสุขน้องมดครับ
ใช่แล้วค่ะและต่อด้วยหมายเลขสองน้องสปอยนางสาวพิมนาราหินกล้าค่ะ
เออและหมายเลขสุดท้ายฮะมาลุ้นกันหมายเลข
หมายเลข สี่
หมายเลขสี่ครับนางสาวไทยทิพย์ทุมมานนท์น้องกิฟจ้า
อ่า และนี่แหละค่ะนะคะปรบมือดังๆให้กับสิบสาวผู้เข้ารอบด้วยค่ะ
นี่ก็คือโฉมหน้าสิบสาวผู้เข้ารอบและก็จะไปชิงชัยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะจะเจอได้แน่นอนนะคะกับวันพรุ่งนี้กับการประกวดนะคะสำหรับผู้เข้ารอบทั้งสิบท่านนี้นะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับ Miss Motion Flashing Motor Show อุบลราชธานี สองพันสิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะ ต้องขอขอบคุณค่ะท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะครับท่านแรกครับร้อยตำรวจโทพลพลทยะชัยเนตรครับจากอัพอุบลแมกกาซีนครับ
ปรบมือด้วยค่ะ
ครับผมขอขอบคุณท่านจิราพงศ์นะครับศรีวัฒนกุลนะครับประธานชมรมถ่ายภาพจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณนรีพัฒน์เขามูลนะครับผู้จัดการศูนย์ความงามสปาออร่าสปาพัทสปาครับ
ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะท่านวิรินทร์จินนาพันธ์นะคะตำแหน่งนักจัดรายการเพลงสากล Music Style ปรบมือให้ด้วยนะคะ
นี่ก็คือท่านคณะกรรมการทั้งหมดทั้งสี่ท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับสาวงามแล้วก็ท่านคณะกรรมการได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสิบท่านด้วยนะคะที่วันนี้พกมาในเรื่องของความสวยความสามารถค่ะพรุ่งนี้ติดตามกันนะคะสำหรับอะไรจะทำให้เธอโดดเด่นรวมไปถึงนะคะจะมีอะไรที่ทำให้เธอนั้นนะคะสวยสะดุดตาท่านคณะกรรมการพรุ่งนี้ติดตามกันค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะจิ๊บแล้วก็พระเอกต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอเจอกับเราใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว ครับ ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ
แล้วเนี่ยความสวยเนี่ยเขาแบบโอ้โหสูสีแบบอูดอาร์ตอูดอาร์ตกันเลยทีเดียว
คือแต่ละคนเนี่ยมีความสวยมาประชันกันอยู่แล้วแหละแต่
ท่านี้คือท่าอะไรเดี๋ยวก่อนท่าคือทำนี่คือท่านี้คือท่าแฟชั่นโอเค
อะไรนะ มันเป็นการรวบรวบ
รวบทุกสิ่งนะคะคือสวยครบสูตรนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความสวยทัศนคติมุมมองเป็นคนจิตใจอารีรักเด็กหรือไม่เกี่ยวปะ
เออ ใช่แล้ว ครับ อืม อันนั้นน่าจะเป็นนางสาวไทย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมแต่น้องๆเขาน่ารักมากเลยนะคะก็อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แล้วก็แรงใจกันด้วยนะคะอ่ะที่สุด
รักเด็ก ครับ อืม
โอเคค่ะ
เราจะอยู่หน้าลำโพงไหมนะจ๊ะคนสวย
ตรงนี้ได้ค่ะคุณขาตรงนี้ค่ะโอเคนะคะจะให้สาวๆนะคะได้โพสท่า
อ่ะครับ
ดึงดูดใจทั้งคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่มาร่วมในงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เอาความมั่นใจเข้าว่าเลยแล้วกันนะฮะ
เราจะไม่เรียงนะคะแต่นี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ทั้งหมดสิบท่านนะคะให้ก้าวออกมาด้านหน้าค่ะนะคะตรงด้านนี้นะที่ว่างอยู่นะคะ
ครับ ครับผม ใช่แล้วฮะ
ขอประกาศหมายเลข
ประกาศรายชื่อไหนก็คือก้าวมาด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ
ด้านหน้าเลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะหมายเลขแรกค่ะหมายเลขแปดนางสาวชโยธรพงษ์ชีวกุลน้องน้ำฝนค่ะ
โอเคครับ ก้าวมาด้านหน้าเลยนะครับและหมายเลขต่อไปครับหมายเลขเก้าครับนางสาวอัญชิยชิสถานะครับเพชราเวชน้องปุ๊กปิ๊กครับ
ใช่แล้วค่ะตรงใจไหมตรงใจไหม ต่อด้วยค่ะน้องหมายเลขสิบค่ะนางสาวชนิตาจันเนตรน้องนกยูงค่ะ
และตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ดครับน้องเจนนี่ครับนางสาวเจนจิราวดีธรรมาเก้งครับ
นะ ตรงใจอยู่แล้วนะคะต่อด้วยค่ะน้องนะคะหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวทิติพรชุติอมรระวงศ์นะคะน้องขวัญค่ะ
โอเคครับตามมาด้วยหมายเลขสิบแปดครับน้องเบียร์ครับนางสาวชนิดาตาปัญโยนะครับ
และสาวที่มั่นใจที่สุดนะคะกับการออกมาคนแรกน้องเบอร์หนึ่งน้องเอิร์ธค่ะนางสาวสุทธิดาปรีบัติค่ะ
น้องเอิญนะครับเบอร์หนึ่ง
น้องเอิญโอเคค่ะ
อ่านะฮะและหมายเลขต่อมาครับหมายเลขหกครับนางสาวยานัทชราครับหวังสุขน้องมดครับ
ใช่แล้วค่ะและต่อด้วยหมายเลขสองน้องสปอยนางสาวพิมนาราหินกล้าค่ะ
เออและหมายเลขสุดท้ายฮะมาลุ้นกันหมายเลข
หมายเลข สี่ค่ะ
หมายเลขสี่ครับนางสาวไทยทิพย์ทุมมานนท์น้องกิฟจ้า
และนี่แหละค่ะนะคะปรบมือดังๆให้กับสิบสาวผู้เข้ารอบด้วยค่ะ
นี่ก็คือโฉมหน้าสิบสาวผู้เข้ารอบและก็จะไปชิงชัยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะจะเจอได้แน่นอนนะคะกับวันพรุ่งนี้กับการประกวดนะคะสำหรับผู้เข้ารอบทั้งสิบท่านนี้นะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับ Miss Motion Crashing Motor Show อุบลราชธานี สองพันสิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะต้องขอขอบคุณค่ะท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านค่ะ